รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่WatThaiofLosAngeles นะฮะเป็นที่ที่ เราจะหาเวลามาตลอดทุกวัน ในทุกวัน สักอาทิตย์ละครั้งเขาจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เช้าเลยจนถึงประมาณห้าโมงเย็น ผมก็จะมาประมาณเที่ยงๆนี่แหละนะครับก็คือมาทานอาหารที่นี่ซึ่งก็อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารคนไทยทำหมดเลยคือใครมาพูดไทยได้แน่นอนนะแล้วก็เป็นยังไงก็ตามก็แทบจะอร่อยสุดละเพราะว่ามันเป็นคนไทยทำอ่ะยังไงก็ต้องดีสุด นะ
ก็คืออาหารแต่ละซุ้มก็แล้วแต่เรื่องนะคะ มีตั้งแต่อาหารขนมขนมไทยอะไรมีหมด แล้วที่สำคัญนะคะ มีวัดด้วย เพราะว่าเขาตั้งอยู่ในวัดไทยนะคะ ฉะนั้นอ่ะทำเสร็จเราก็ทานข้าวเสร็จก็จะขึ้นไปไหว้พระทำสังฆทานอะไรก็มีหมดเลย ก็คือแนะนำอะค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เราชอบมานะคะ อาหารมันจะมีประมาณไหนบ้างเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดู
เขาก็จะสลับกันนะครับทุกๆสองวีคก็จะมีร้านสลับเจ้าเพื่อที่ได้จะมีคนเข้ามาอย่างเช่นสมมติเรามากินเจ้านี้สองวีคนี้อีกสองวีคจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่ามันจะวนอยู่แค่นี้หมายความว่าจะมีแค่สองเจ้านะฮะข้าวขาหมูที่นี่คืออร่อยมากก็มากินทุกทีอีกอย่างนึงที่อร่อยมากคือหมูปิ้ง ดีมากเลยอยู่ฝั่งนู้น แบบป้ายชมพูชมพูแล้วก็ที่อร่อยกันนี้ก็คือกล้วยทอดเป็นสามอย่างที่ส่วนตัวผมกินทุกครั้ง
เราจะเอาไปซื้อ
คืออะไร
เอาไปซื้อมันมันให้ชา
เหรอคะเอาไปซื้อกี่ลูก กี่ลูกดี กี่ลูกนะ
ห้าลูก
เลยเหรอคะแล้วชากินคนเดียวเปล่า
ชากินคนเดียวเลย
เหรอ
นี่ ข้าวขาหมูเสร็จไปเรียบร้อยหมูปิ้งข้าวเหนียวนุ่มๆ อันนี้คือหมูหมูหมูกรอบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเออหมูกรอบแหละนี่หนังไก่ทอดนะชาชอบครับ
ขอตังค์แม่ไปซื้อหมูปิ้งให้สองอันแล้วก็ห้าอัน
จะเอาสองไม้
แต่ว่าชาจะเอาเป็นเงินไปร้อยสิบห้าบาท
จะเอาไหม
แล้วเหรอคะ
เพื่อจะเอาไปให้พระ
เหรอคะ จะเอาไปให้พระ โถลูก แล้วตอนไหว้พระหนูต้องพูดว่าอะไรคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ น่ารักจังเลยเออเอานี้ไปทิ้งเหรอลูก ถือดีๆนะคะ โอ้โห ทิ้งขยะให้แม่ได้ไหมคะ เก่งกระป๋องก็ทิ้งกับกระป๋องด้วย
ค่ะเกินดอนดูทำบุญค่ะ มาไกลแล้วเจอคุณฟุ๊ก
อยากเจอคุณฟุกเหรอ
ต้องยังไงคะ
โอ๊ย ทำไมน่ารักกันนะ ไม่เราอยู่บ้านอยู่ใกล้กัน
มันมาก
มันมาก มันมากเลยใช่ป่ะ เราจะชอบ
ขับเองด้วยนะขับเอง
ค่ะออกเรือแล้วนะคะ โอ้โห นอกจากทริปนี้จะชอบขับรถให้ยังขับเรือให้อีก
ไม่ได้ชอบขับรถให้ครับมันไม่มีทางเลือก โอ้โหขับเองฮะเรือวนไปวนมา ชิลมากครับ
นี่
อากาศดีกำลังสวยจริงๆ
ที่น้ำ
เหม็นไหม
ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
โดนขังเหมือนแม่โบทเลย
โดนขังเหมือนแม่มดเลยเหรอลูก
ไม่ต้องบินไปกินไกล LawrysThePrimeRib สาขาแรกในไทย จองได้แล้วที่ lawrys thailand dot com World Gas ใหม่ แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops New เอ็ม จี สี่ Electric สนุกเร้าใจ Drive ชีวิตแบบไอคอน
เมื่อกี้ใครตื่นเต้น
ใครเป็นคนขอล้างรถคะ
เฮ้ยน่าจะดูสิมีโฟมเต็มเลย อุ้ยดูข้างบนสิลูก
โดนขังเหมือนแม่โบทเลย
โดนขังเหมือนแม่มดเลยเหรอลูก สนุกไหมคะ จะเสร็จแล้ว เฮ้ย
เสร็จแล้วก็จะเช็ดเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอดีใจที่ได้มาเดินเล่นเหรอ วันนี้เด็กไม่ยอมนอนบ่ายค่ะ เด็กไม่นอน แต่เด็กไหวไหมคะ ไม่ไหวหรอกไหว
มาไกลอีกแล้ว
มากายอีกแล้วแม่ต้องเสียใจไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสียใจนะฉันเนอะ
เปลี่ยนแน่
โถรักจัง
เปลี่ยนแม่
ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ นี่นะคะ เราอยู่ในห้างที่เคยพา natasha มาตอน baby ตอนนั้น natasha เพิ่งแปดเดือนเอง natasha มาตอนนั้นนะ มันเป็น เดือน <laughs> เดือนธันวาค่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะ พอธันวาปุ๊บอ่ะ
ท่านว่าเหมือนแม่เลย
โอ๊ยเหมือนวันเกิดแม่หนูจำได้เหรอลูก เก่
เก่งจังเลย
ง แล้วตอนนั้นเดือนธันวามันก็เลยมีหิมะปลอมตรงเนี้ย ตอนนั้น natasha เป็นเด็ก baby นะฉันก็ตื่นเต้นมากเลยฉันก็โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะใหญ่เลยแต่วันนี้มันไม่มีหิมะนะลูกมันคนละเดือนกันแต่มันมีห้างเราไปเดินเล่นกันไหมคะ
ชายรู้ไหมว่าเรามาเดือนมกราอีกรอบหนึ่งด้วยนะรู้ไหมว่าเดือนมกราเดือนอะไรนะ
อยากเจอหิมะ
เหรอ
อ้าวเหรอ
คราวหน้า
อ่ะ
ขอขอ
นะ ขอ
อ่ะ รู้ไหมว่าเดือนอะไรคะชา
เขายิ้มเลย ค่ะอุ้ยเขาถอดเลย เขาถอด
จะเสียหายยัง
ใช่ เจอคุณฟุ๊ก
อยากเจอคุณฟุกเหรอ ชะต้ออีกทีเขาชอบ ฮาย อะไรลูก โอ้โห อันนั้นจะช้อปปิ้งเวสต์ฟิลด์สนุกไหมคะน่าจะได้อะไรบ้างคะ
ทำยังไม่ได้เลย
อ้าวนะจ๊ะ ว้าว
ชาล้างมือก่อน
โอ้ล้างเอาแก้วไว้ตรงนี้ผึ่งไว้โอเคสอนนะคะ นี่เราใส่สบู่ก่อน ใส่สบู่สบู่ล้างจานแล้วก็นี่ อันนี้เป็นแปรงล้างแก้วอ้าว
อุ้ย มีซิงค์น้ำด้วยเหรอ
ใช่ ค่ะเขาขัดแก้วอยู่
โอ้ยสาวน้อยรักสะอาดของตา
มากเปิดประตูให้ทุกคนเลย
Light. <laughs> Thank you.
เอ้ย ผมผมน่ารักจริงๆน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ
แต่เดี๋ยวก็จะกลับไปเจอกันที่ไทย
้ยคิดถึงมากใช่กำลัง แอล เอ นะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะแบบเนี้ย อยู่ในทุกๆจุดเลย เยอะมาก แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เป็นเล่นแล้ว
วันนี้อ้วนดีจังเลย
ฮะ น่ารักไหม เฮ้ย
จำกันได้หรือเปล่า แฮ่
เขาสนุกเขา
ระวังน้องนะลูกระวังน้องระวังน้อง
น้อง โอ๊ย
สวัสดีค่ะ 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 น่ารักจังเลยอะลูก อยากจะหยิกแก้มมากเลยอะค่ะหยิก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 แก้มมากเลยอะค่ะ
อะไรค่ะ
โอ้ย ค่ะ natasha เคยมาตอนเป็น baby นะคะคราวนี้ natasha จะได้กินไก่ของเขากินแพนเค้กของเขาแล้ว ตอนนู้น natasha ยังกินไม่ได้เลย ตอนนี้ natasha จะได้กินแล้ว honey kettle
เยี่ยม
โอเค
ไม่ค่ะ
ทำไมน่ารักกันนะ
ครับ Honey's Kettle นะฮะอร่อยอร่อยเป็นไก่ที่อร่อยมาก บอกว่า โอเค น้ำจิ้มไก่เราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า มันไม่เหมือนบ้านเราเขากินกับ honey แล้วก็เผ็ดเอามาผสมกันมันจะคล้ายน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะครับ อีกอันหนึ่งที่อร่อยเลยคือ hot cake คือแพนเค้กแต่เขาเรียกว่า hot cake เป็นอีกที่หนึ่งที่ถ้าใครมาก็สามารถแวะได้ถือว่าอร่อย
นาชามัมอะไรอยู่คะ น้ำอะไรอยู่ น้ำอะไรอยู่
ถ้ากินน้ำหนูนี่มัน
น่ารักนะเท่นะ
น่ารักมาก
Why?
วายพี่เบนอยู่นี่ก่อนนะ
ชาบอกว่า so cute.
เชียวคิวโอ้ยไหนน้องเบนเบนกับ natasha bye bye กันก่อน bye bye กันยังคะ เดี๋ยวว่า bye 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 เดี๋ยวนัดกันนะนัดกันอีกโอเคไหมคะ
คนนี้ก็ไม่ปล่อยเลยวันเดทเลย
โอเคไหมคะ ได้ไหม ได้ เป็นต้องคิดแม่ไป ตอนเนี้ยเขิน
น่ารักกับเราอ่ะ
ตลกอ่ะ เป็นไงล่ะ อ้าวอ้าว
ทิกเกอร์เหรอทิกเกอร์เหรอ
พี่เขิน
เขินละหนึ่ง เขินละหนึ่ง
กะชาจะปั้นกะ
โอ้ เอาไหมคะ จับมือกันนะจับอ๋ออยากจับแม่
ไม่คือจับ
อ๋อโอเคพี่เบนก็อยากจับมือน้องไง อ๋อพี่เบนอ๋อเขาขอแล้ว
อ่ะน้องน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นกันต่อเมืองไทยเยอะๆเลยโอเคไหมคะ
ใช่เราอยู่บ้านอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
มันมากมันมาก
มันมาก
มันมากเลยใช่ไหม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Newport Beach นะคะ ตรงนี้เราก็อยู่ที่ pier นะคะ เขาเรียกว่า Newport Beach Pier ค่ะ ไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรกนะคะ โอ้โห ที่สังเกตได้ชัดก็คือ beach เขาใหญ่มาก แล้วก็วันนี้อากาศดีมากค่ะ นี่คือแอบแอบหนาวนิดหน่อย แต่พอใส่เสื้อหนาวมันก็ร้อนไปนะคะ อากาศจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ โอ้โห คือช่วงนี้คือวันนี้อากาศดีคนก็เลยมานั่งเยอะมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของ Newport Beach ให้ดู วันนี้เราไม่ได้ไปทั่วทั้งเมืองนะคะ เราเวลาน้อย เรามาทานร้านอาหารชื่อ Five Crown กันนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ตอนนี้จะไปถ่ายเมืองเท่าที่เราได้เดินให้ดูก่อน แต่ที่แน่ๆนะคะ เมืองนี้เคยมาแล้วค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ถ้ามีโอกาสต้องมาเลย ถ้าใครมา แอล เอ แวะมา Newport Beach หน่อยนะคะ มันมันแบบมันเป็นเมืองทะเลที่ดูสะอาด น่ารัก เก็บภาพมาให้ดูเลยดีกว่า
ขับเองด้วยนะ ขับเอง
ค่ะออกเรือแล้วนะคะ โอ้โห
ฮะ
นอกจากทริปนี้จะชอบขับรถให้ ยังขับเรือให้อีก
ไม่ได้ชอบขับรถให้ฮะมันไม่มีทางเลือก โอ้โห ขับเองฮะเรือวนไปวนมา ชิลมากครับ อากาศดีกำลังสวยจริง
อ่าพี่น้ำ
แล้วเหม็นไหม
ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเหม็น
แต่เลือกม้าใหม่จุ๊บชัย
โอ้เขาแฟร์จังเลยอ่ะ
น่ารักเอา
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ไก่เบญจา มีโอเมก้าสาม
เรานะคะ สรุปวันนี้เราเช่าเรือนะคะ นี่เหมาลำกำลังจะขึ้นดวงของเราได้ สีแดง สีเดียวกับรอลลี่เลยนะคะ โอ้โหสงสัยดวงจะฮอตมาก
กำลังจะพาทีมไปลงเรือครับ ก็เรามาที่นิวพอร์ตเพื่อมา test ร้านอาหารนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในของลอรี่นะฮะชื่อ Five Crown แล้วเราก็มีเวลาเหลืออยู่เราก็เลยหาโอกาสมาลงเรือครับ ขับเองด้วยนะ ขับเอง ขับเองค่ะอย่าตื่นเต้นนะในการขับ คือเรียนแล้วก็ขับเลย
นะคะออกเรือแล้วนะคะ โอ้โห
ฮะ
นอกจากทริปนี้จะชอบขับรถให้ ยังขับเรือให้อีก
ไม่ได้ชอบขับรถให้ฮะมันไม่มีทางเลือกพูดเหมือนมันมีทางเลือกฮะ ฮัลโหล
จะนั่งที่ลีขับไหมล่ะ
ฮะไม่กล้าครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ฮะขับเรือขับเรือ
ขับเรือ โอ้โหตอนพระอาทิตย์ตกพอดี ข้างหลังมันแฟลร์มากเลย
เดี๋ยวก่อนนะเราต้องเปิดเพลงไปด้วยได้ไหมเนี่ย ลงเรือนะครับเมื่อกี้ขับอยู่นะฮะตอนนี้ก็
ความหนาวหนึ่งนาทีแต่ภาพตลอดไป
สลับมาให้
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ่านี่ฮะ co-captain co-captain ขับแล้วนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันเอียงขนาดนั้น มัน
สนุกดีครับ
ไม่
เย็นสบายอากาศดีมาก
เหมยตูตอบ
นะฮะ สองร้อยเหรียญประมาณร้อยแปดสิบปลายๆเดี๋ยวมันต้องมีทิปอีกก็สองร้อย แล้วก็เอาแชมเปญมาเอง ประมาณสักสามสามสามร้อยสามร้อย
ได้จริง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง คุ้มไหม
ได้อยู่หรือเปล่า
ต้องคิดเอาเอง นะฮะ มันมาได้จริงๆประมาณแปดคนก็จะคุ้มมาก
ค่ะชิลมากเราโชคดีมากว่าวันนี้อากาศดีจริงๆนะคะแล้วก็ มาขึ้นช่วงประมาณแบบกี่โมงนะแถวแถวหกโมงพระอาทิตย์ตกพอดีเพราะว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกทุ่มหนึ่งอะค่ะแต่แนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครมานะขึ้นสักห้าโมงครึ่งอะกำลังสวยห้าโมงสี่สิบห้าถ้าทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนับแต่ฤดูด้วย
ฤดูนี้นะฤดูนี้คือเดือน spring spring
ฤดูฤดูนี้คือเดือนเมษาเมษาพฤษภาครับ
มันจะเป็นแบบอากาศดีมากจริงๆครั้งที่แล้วเรามากับ baby natasha หนาววันนี้คิดถึง baby มากค่ะไม่ได้มา เดี๋ยวจะเอาภาพไปฝาก baby นะคะ
Miss you โอ้โหขับเองฮะเรือวนไปวนมา เห็นไหมมันตรงยากใช่ป่ะ มันตรงยาก
มันชิลมากเลยเปล่า ปิดให้ข้างหลังมีพระอาทิตย์ตก
ตั้งใจอ่ะปิดให้ปิดให้ปิดให้ พระอาทิตย์ตก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อย่าชนแล้วกัน
ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ตกค่ะ
ชิลมากครับ อากาศดีกำลังสวยจริงๆ
อ่าที่น้ นี่คือแบบโอ้โห ถ้าเป็นเมืองไทยก็โอเชียนมารีนาเผอิญที่นี่เป็น
อันนี้เกินเกินโอเชียนมารีนาไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันใหญ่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  บรรยากาศนะฮะ เจ๋งมาก
นี่ก็จะหมดเวลาทริปของเราแล้วหนึ่งชั่วโมงกัปตันคะขับดีมากเลยค่ะ
เครียด กำลังจะเข้าท่าแล้วฮะ
และทุนก็อยู่ตรงนี้แล้วให้เราเลี้ยวยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องกินข้าวในรถเลยนะชนะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ชาจะกินข้าวในดิสนีย์
อ๋อจะข้ามไปกินในดิสนีย์เลยเหรอ
ใช่
โอเคได้เลยชาหันมาหากาสิ
ก็ต้องเตรียมตัวไป
นาชาน่ารักจังเลย
ไป ไปพร้อม natasha แล้วก็พี่ยูกับพี่พิมนะ
ได้ค่ะแม่แม่ล่ะคะ
ไม่ให้ไป
เอ้า ต้องเอาแม่แม่ไปสิ
ไปไปเกม
มาทำอะไรคะ
ไปเกม
มากอดจ้าเหรอคะ
กู
ไหนมากอดกับแค่ชูซิว่าเวลากอดกันแล้วกอดพ่อลูกกอดกันยังไง
วาย
มาเร็ว โอ้โหน่ารักจังเลย
บา ย
อืม
ตด
อาจจะตดเหรอคะ <laughs> น่า
ตดใส่กาเลย
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
กาเหม็นไหม
ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเหม็น <laughs> ชาเหม็นไหมคะ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเหรอคะกลิ่นเพิ่งมาค่ะ น่ารักจัง โอ้โห คะพาหนู natasha นะคะ มาเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์เป็นรอบสุดท้ายวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งจริงๆแล้วเราอ่ะจะต้องเขาเรียกว่าไปแล้วนะ กลับไปแล้ว แต่เราเลื่อนมาเป็นวันนี้ อ้าวโผล่ออกมาด้วย มีเปิดประตู เปิดประตู ไม่ได้เปิดประตู เปิด เปิดอะไรนะ เปิดผ้าม่านออกมาเองเลยเหรอคะ หืม คนสวยของกา
ไหมคะ พร้อมไหมคะ เมื่อกี้เอลซ่าบอกว่าอะไร
Yeah.
Yeah.
ลงไปแล้ว
For your safety, remain seated with the doors closed, keeping your hands, arms, feet, and legs inside while the tram is moving,
โอ้เย็นเย็น เย็น เย็นเอ้ย
and supervise your children.
Para su seguridad, favor de permanecer sentado con las puertas cerradas,
เย็นไหมคะ ภาษาอังกฤษบอกว่าอะไร Yeah.
manteniendo sus manos, brazos, pies y
แต่เลือกม้าใหม่จุ๊บใคร อุ้ย
โอ้เขาแฟร์จังเลยอ่ะ
น่ารักเอาใหม่เลือกม้านะเลือกใหม่จุ๊บใคร อืมรักจังเลย
ไปตัวหนึ่งด้วยตัวหนึ่ง
ไม่เอา
<laughs>
ไอเอลซ่าเจอตัวการ์ตูนตัวอะไรคะ
มินิมา
ว้าว อยากเข้าไปไหมคะ
ไม่เอา
งั้น bye เขาก่อนค่ะ bye เออ
บาย
เราอยู่ ใน Jungle Cruise
Uh, guys, that is what happens when you shower for way too long.
กับเจ้า หญิงเอลซ่านะครับ
Yeah, you turn into. No, guys, I'm just kidding. I'm just kidding. I don't shower. Uh-oh. Oh, okay, guys. Uh, that squirt. No, buddy, I'm good. Uh, uh, okay, it's coming back up. Everybody, duck! Duck! Duck!
โอ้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 
Duck! Goose.
ตัวไหน สุดคะ
Oh, look how cute, guys. Uh,
แล้ว
those lions are protecting the sleeping zebra.
กี้ปาดยังไงคะ อ่า
Oh, yeah, jokes on
น่ารักจังเลย
Small World
น่ารักไหมคะ อุ้ยอันนี้อลิส อลิสนี่ไงกับกระต่าย นี่มา Small World กันนะคะ ก่อนกลับไทยค่ะ วันนี้หนูเป็นเอลซ่า
ไว้ลองลอง
นางรำใช่ไหม
นางร
นางร
ำสนุกไหมคะ เป็นครั้งแรกที่ขอดูตุ๊กตาปกตินาชาไม่นี่เลย
อุ้ยโมนาที่ใช้ชอบ
ใช่ อะไรนะลูก
โมนาสวยมากเลยอ่ะ
โถยโมนาต้องดีใจแน่เลยลูก ที่เจ้าหญิงเอลซ่าชม
Roger Rabbit Spin อะไรก็ไม่รู้ เป็นครั้งแรกเพราะว่ามันชื่อ Spin นี่แหละฮะกลัวเมาก็เลยไม่เคยเล่น
นี้แดดร้อนมาก นี่คืออากาศ ยี่สิบห้า องศา
ไม่
โอ้ยขนมของประชา
พูดภาษาห่านเหรอ
อันนั้นเก๋ว
เนี่ยฮะเป็นกิจกรรมที่เราคิดกันเองนะว่าสนุกพอดีพอดีบังเอิญมีขนมปังอยู่ที่บ้านก็เลยเอามาให้
ซึ่งแล้วกัปตัน natasha กำลังจะมีหน้าที่พาเรือกลับ
โอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้
ให้กาไปก่อนบ้าง
ได้ค่ะโอเคไปช่วยกันได้ไหมคะ
อยากให้กาป้อนฟันเลยพ่อ
อะไรนะ
ติดฟันเลยพ่อ
ติดฟันเลยพ่อ